สวัสดีครับมาพบกับผมนะหรั่งพระนคร Official นะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยพอดีออกกำลังกายครับนะที่บ้านเสร็จแล้วก็เลย ทำคลิปหน่อยที่สัญญากันไว้ว่าจะพูดถึงเรื่องที่ผมเนี่ยเคยมีปัญหากับ บ้านฝั่งธนนะครับในยุคในอดีตอันเนี้ยเล่าให้เป็นอุทาหรณ์นะครับไม่ได้ต้องการจะมารื้อฟื้นแผลอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าสิ่งไหนเนี่ยเล่าไปแล้วเนี่ยกระทบกับใครนะและทำให้คนนั้นรู้สึกไม่ดีเนี่ยผมหรั่งพระนครกราบขอโทษนะตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเติมกาแฟนิดนึงนะฮะ ล้างเสลดน้ำลายนิดนึงนะฮะก่อนเข้าเรื่องล้างเสลดน้ำลายนิดนึงนะครับอ่ะ ในยุค ก่อนอดีตเลยนะครับในยุคที่ผมอยู่วัยหนุ่มเนี่ย ปี 2547 เนี่ยต้นปี 48 จริงๆแล้วเนี่ยบ้านฝั่งธนกับบ้านพระนครเราถือเป็นบ้านเดียวกันนะเรียกว่าบ้านกทมนะครับบ้านกทม เสร็จแล้วเนี่ย เหตุการณ์แรกเนี่ยแต่ยังไม่ได้แตกหักอะไรกันมากนะครับก็คือช่วงประมาณปลายปี 48 เนี่ยที่แดน3วัยหนุ่มเนี่ยมันมีบ้าน ชลบุรีกับบ้านพระนครเนี่ย ทะเลาะกับบ้านฝั่งธนนะครับจนทำให้เรือนจำวัยหนุ่มตอนนั้นเนี่ยถือว่าแตกเลยทะเลาะกันหลายวันมากฮะคือทั้ง ทะเลาะกัน3วันติดเลยมั้งเหมือนกับเล่นไปแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนเจ้าหน้าที่เนี่ยระงับเหตุนะครับก็คือเหมือนกับเจ้าที่ก็เลยนำคนที่มีประวัติเกเรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนตัวแรงตัวท็อปที่เคยทำผิดซ้ำซากเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยย้ายออกเรือนจำนอกเนี่ยเป็นครั้งแรกนะฮะเป็นครั้งแรกในที่แบบว่าย้ายกันแบบเยอะมากนะครับเพราะก่อนหน้านี้ วัยหนุ่มถ้าเกิดใครมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยส่วนใหญ่ย้ายเฉพาะกลุ่มนะ8คน9คน10คนแต่ครั้งเนี้ยย้ายทั้งหมดเนี่ย80คนนะครับย้าย2วันติดนะครับวันแรกก็เป็นชุดแรก40คนนะครับก็ย้ายไปที่เรือนจำเขาบินชุดนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้าด้วยหมู่บ้ารบนเนี่ยย้ายชุดนั้นนะครับชุดที่2ก็จะเป็นพวกพี่เคเล็กลองเล็กคุ้มทรัพย์ผมบอยดาก้อนแก่นลงแก่นเล็กก็ย้ายไปที่ระยองช้างใหญ่เนี่ยเขาไปก่อนแล้วนะส่วนช้างใหญ่อุตโมเนี่ยไม่ได้ย้ายชุดพวกนี้นะคือย้ายไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะไปอยู่ที่ระยองนะครับช้างใหญ่ฝั่งธนนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ก็แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรนะ จุดที่ทำให้ผมเนี่ย ทะเลาะกับฝั่งธนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องก็เป็นเรื่องนะครับอ่ะที่อย่างที่ผมเคยเล่ามาใน EP แรกๆแล้วแต่วันนี้จะเล่าให้มันละเอียดขึ้นนะฮะเนื่องจากเราล้างเสลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเล่าได้ยาวนิดหนึ่งนะฮะอ่ะ ผมย้ายไปอยู่ระยองเนี่ยก่อนจะย้ายไปอยู่ระยองตอนที่ผมอยู่แดน4นะครับอยู่แดน4วัยหนุ่มปี2548ต้นปีเนี่ย แดน4วัยหนุ่มตอนนั้นเนี่ยหัวเรือฝั่งธนเนี่ยคือมาลาพานแก้วนะครับมาลาพานแก้วหรือเขาเรียกกันว่าหัวหน้าแก่นนะครับหัวหน้าแก่น และอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นหัวเรือด้วยก็คือดีมนะฮะดีมฝั่งธนแต่ว่าดีมฝั่งธนเนี่ยจะค่อนข้างผูกและสนิทสนมกับบ้านชลบุรีเหมือนกันนะครับตอนนั้นจะมีอยู่2คนนะมีมาราพานแก้วเนี่ยแก่นใหญ่เนี่ยนะฮะแล้วก็ดีมฝั่งธนเนี่ยเป็นหัวเรือบ้านฝั่งธนในยุคที่เต้วัดระฆังก็อยู่นะเต้วัดระฆังอะไรพวกนี้เจอกันหมดนะแกก็อยู่กับแก่นเนี่ยนะฮะอยู่กับแก่นใหญ่เนี่ยแหละครับ แล้วก็มีตัวท็อปฝั่งธนมากมายเลยแต่จำชื่อไม่ได้นะคือเต้วัดระฆังที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าเต้เป็นคนตลกผมเจอกันอยู่ในแดนสี่ด้วยกันเล่นกันเขาชอบเตะตะกร้อเสียงดังปุ๊บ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 อะไรเป็นคนสนุกสนานตลกอะก็เลยสนิทกันแล้วรู้จักกันนะครับ แล้วทุกคนก็อยู่กับแก่นนะอยู่กับแก่นแล้วก็ดีมนะครับ นี่คือบ้านฝั่งธนที่ผมรู้ตอนนั้นเท่านั้นเองนะส่วนช้างใหญ่สนที่อุตโมเนี่ยเป็นหัวเรือฝั่งธนทุกแดนเลยในตอนนั้นแต่ว่าตัวเองย้ายไปละย้ายไปอยู่ระยอง พอถึงล็อกย้ายเนี่ยแก่นใหญ่แล้วก็ดีมเนี่ยก็ผมเนี่ยก็ย้ายไปด้วยกันนะก็คืออยู่รถคันเดียวกันเนี่ยย้ายไปที่จังหวัดระยองนะครับก็ย้ายไปจังหวัดระยองที่ผมเคยเล่าว่าผมเนี่ย กับดีมเนี่ยถ้าอยู่วัยหนุ่มเนี่ยผมกับดีมและแก่นใหญ่เนี่ยคนละชั้นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยเป็นระดับหัวเรือนะครับหัวเรือฝั่งธนส่วนผมเนี่ยเป็นเหมือนแบบแค่คนพอมียอดนะครับ พอย้ายไปอยู่ที่ระยองเนี่ยมันเหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยู่บ้านเดียวกันนะครับเราก็อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกองงานตอนนั้นผมมีคู่หูของผมพิเศษเลยก็คือบอยดากอนนะครับบอยดากอน พอเราย้ายไปที่นู่นปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอ น้าผู้ใหญ่ฝั่งธนคนหนึ่งนะที่มาจากบางขวางชื่อน้าพงหน้ารายนะครับก็เป็นคนฝั่งธนนะย้ายจากบางขวางมาลงวัยหนุ่มแล้วก็ย้ายไปที่ระยองนะครับอ่ะเราก็เจอกันนะผมก็กินข้าวด้วยกันก็มีดีมีแก่นมีช้างใหญ่มีน้าพงเราอยู่บ้านซอยกันหมดทุกคนอยู่บ้านผู้ใหญ่ซอยกันหมดนะครับ เสร็จแล้วในเหตุการณ์มันก็เกิดคือว่า ผมเนี่ย ก็ทำกองงานเดียวในกองงานเย็บอวนนะทำกองงานเดียวกับ ผู้ใหญ่ดีมนะครับแล้วก็หัวหน้าแก่นนะครับแล้วก็น้าพงหน้ารายก็อยู่ส่วนช้างสนที่อุตโมเนี่ยไม่ได้อยู่กองงานนี้อยู่กองงานอื่นนะครับและเพื่อนผมคู่ดีผมเนี่ยบอยดากอนเนี่ย <coughs> ก็อยู่กองงานชั้นล่างกองงานอวนดำส่วนผมเนี่ยเย็บอวนส้มเนี่ยนะขาวส้มเนี่ยฮะ ขณะที่เราอยู่กินด้วยกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรือนจำระยองเนี่ยมันจะมีคนพ่อค้าที่ขายกาแฟนะครับกาแฟก็เหมือนเอาถุงเนี่ยมาใส่ Coffee-mate ใส่กาแฟใส่น้ำตาลนะเป็น 3 in 1 แล้วก็มัด 3 in 1 แบบในคุกนะแล้วก็วางขายนะครับก็คือถุงละ10 บาท10 บาทนะครับขายในกองงานนะครับแล้วก็ในกองงานเนี่ยยุคระยองเนี่ยก็จะมีน้ำร้อนนะครับ ผมจำได้เนี่ยดีมเนี่ยเขาใช้ผมนะฮะเรานั่งเย็บอวนอยู่ด้วยกันคืออวนเนี่ย เวลาเราเย็บเนี่ยก็คืออวนเขาเรียกว่าอวนขาวส้มผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะผมเรียกว่าอวนขาวส้มเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยมันตั้งสองแถวก็คือผมนั่งตรงนี้ดีมนั่งฝั่งนี้คือเย็บต่างคนต่างเย็บอวนน่ะเหมือนในกองงานเนี่ยมันจะวางเป็นแถวคู่แถวคู่หันหน้าชนกันนะครับผมจำได้แก่นมาราแก่นใหญ่เนี่ยนั่งเยื้องๆขวาผมนะไปทางนู้นนะครับแล้วก็ดีมเนี่ยนั่งตรงข้ามผมส่วนน้าพงเนี่ยเขาไม่ต้องทำงานเขาจะเป็นน้าผู้ใหญ่นะครับอยู่มาก่อนอะไรเงี้ยแกก็จะนั่งเหมือนนั่งปี๊บนั่งปี๊บนั่งดูนั่งอะไรเงี้ยเพราะเราอยู่บ้านเดียวกันนะครับ ดีมเนี่ยเขาใช้ผมนะพี่ดีมเนี่ยพี่ดีมจริงๆวันนี้ทุกวันนี้เราซีกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังเคยเล่าไปแล้วล่ะแต่จะเท้าความว่าอันนี้ยังไม่ใช่ช็อตสำคัญเดี๋ยวช็อตสำคัญเนี่ยอยู่ที่วัยหนุ่มนะหลังจากย้ายกลับจากตรงนี้ไปตอนนี้พี่ดีมกับผมเนี่ยเรารู้จักกันนะครับเราเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับในตอนนั้นในความเป็นเด็กนะมันทำให้เราเนี่ยห้ำหั่นกันเองนะครับพี่ดีมเนี่ยเขาใช้ผมเนี่ยไปซื้อกาแฟผมลุกขึ้นไปซื้อให้เลยนะฮะทันทีเพราะว่าพี่ดีมเนี่ยโดยภาษีของผมกับเขาเนี่ยผมค่อนข้างเกรงใจเขานะคือเหมือนกับเขาโตมากว่าเขาเป็นหัวเรือเขา เฟี้ยวกว่าอะไรกว่าแล้วเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ใช้ผม ใช้ผมเนี่ยไปซื้อกาแฟผมก็ซื้อมาให้ปุ๊บพอซื้อกาแฟมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ใช้ผมอีกฮะ หลั่งไปเอาน้ำร้อนแต่เนี้ยผมแค่เริ่มรู้สึกแบบว่าเอ้ย เราอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วนี่ความเป็นขาใหญ่เป็นอะไรเนี่ยตอนที่อยู่วัยหนุ่มเนี่ยเรายอมรับแต่พอเราย้ายรถมาคันเดียวกันเนี่ยเรามาไกลบ้านเนี่ย เราน่าจะเป็นพวกเป็นเพื่อนกันผมแค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้ผมเหมือนใช้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ทำพอผมไม่ทำปุ๊บเนี่ยพี่ดิมเขาแบบโมโหเนี่ยเขาหยิบชุนคือเราเย็บอวนเนี่ยจะเป็นชุนพลาสติกนะชุนสีแดงเขาลุกขึ้นเลยเขาคือเขาสดมากอ่ะเขาลุกปุ๊บเขาเอาชุนเนี่ย แทงเข้ามาที่หัวผมเลยฮะนั่งตรงข้ามเนี่ยแกลุกปุ๊บแทงมาเลยนะ ผมอะลุกเหมือนกันพอแกลุกผมลุกใช่ไหมฮะลุกเหมือนความระวังตัวแบบไม่ได้ลุกไปต่อยแกนะลุกปุ๊บผมโดนชุนปึ้มเลยแล้วชุนมันหัก พอชุนแทงปุ๊บเนี่ยแก่นมาลากระโดดเข้ามาขวางเลยฮะ กระโดดเข้ามาขวางแล้วแบบเฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันพี่ดีมเขาก็โมโหผมใช่ไหมผมก็แบบเฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ยแก่นมาราก็แบบขวางว่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยให้เคลียร์กันเคลียร์กันตอนนี้คนระยองก็มองเราเต็มละเหมือนเราบ้านเป็นหนุ่มบ้านเดียวกันอยู่ดีต่อยกันเองอ่ะเหมือนนั่งคุยกันแล้วลุกขึ้นมาต่อยกันเองประมาณเนี้ย ปุ๊บก็นั่งเคลียร์กันเคลียร์กันเสร็จปุ๊บ ให้จบตอนนี้ข่าวมันลงไปละ ลงไปข้างล่าง ตอนนี้เพื่อนผมคู่ดีผมมาบอยดากอนก็มา ผู้ใหญ่ซอยเนี่ยเป็นพ่อบ้านขึ้นมาช้างใหญ่ขึ้นมาก็เคลียร์กันก่อนที่จะเคลียร์กันก่อนที่พูดอีกนิดเดียวผมเล่าข้ามไปนิดนึงก่อนที่พวกพี่เขาจะขึ้นมาเคลียร์เนี่ยผมจะจบกันดีไหมนะผมจะจบกันแล้วก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วถือว่าต่อยกันเล็กๆน้อยๆแล้วผมก็นั่งปุ๊บเนี่ย ช่วงนั้นน่ะพวกผู้ใหญ่ซอยพวกช้างพวกบอยดากอนกำลังจะขึ้นมาช่วงที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยณพงษ์เนี่ยเขาเดินมาด้านหลัง เขาเดินมาด้านหลังแล้วเขาก็เตะผมนะฮะเขาเตะผมแบบประมาณว่าแบบผมซ่าเหรอในบ้านเดียวกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมาติดใจเลยไม่จบนะฮะพอทุกคนขึ้นมาเคลียร์เนี่ยเขาบอกให้มันจบไปอะไรเงี้ยผมก็เงียบไม่พูดอะไร พอทุกคนลงไปเนี่ย ผมก็ ไปเจอบอยดากอนนะบอยดากอนก็ นำอาวุธเหล็กแหลมเล็กๆมานะครับผมก็หยิบอันนั้นปุ๊บเดินเข้าไปในบ้านอันนี้ผมจะเล่าข้ามไปเร็วนะเพราะทุกคนคืออันนี้ไม่ใช่จุดหลักนะก็คือเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยผมก็ทะเลาะนะพงนะเอาเหล็กตุ๊ดๆๆจบไหมฮะ เรียบร้อยขังทรงขังซอยผมกับดีมต่อยกันตัวตัวช้างใหญ่สุดที่อุตโมต่อยกับบอยดากอนตัวตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยผมเนี่ยทะเลาะกันเองในบ้านนะครับเอาเหล็กแหลมเนี่ยไปแทงนพงศ์นะครับบอยดากอนก็ต่อยนพงศ์สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยที่หัวหน้าแมวจับได้ตีเรายับเลยนะฮะและจับให้เราเนี่ยต่อยกันเองเป็นตัวตัวนะครับในบ้านต่อยกันเองนะช้างใหญ่คู่กับบอยดากอนผมคู่กับดีมนะฮะนพงศ์คู่กับเจ้าแมนนะครับแล้วก็บอยบ้าเนี่ยคู่กับเก๋ต่อยกันต่อยเสร็จแล้วเป็นไงรู้ไหมฮะ จบเจ้าหน้าที่ ตีผมเนี่ยฮะตีผมตีบอยตีดากอนตีหลายๆคนเนี่ยแต่ผมเนี่ยโดนหนักสุด ตีผมจนแบบว่าผมเนี่ยเดินไม่ได้ต้องหิ้วปีกแบบนี้ขึ้นไปขังซอย คือตีต่อยเสร็จตีเขาชื่อหัวหน้าแมวนะเป็นมือปราบตอนนั้นไม่รู้นะเป็นมือปราบแดนสี่เรือนจำกลางระยองนะฮะตีผมยับเลยนะฮะจนเดินไม่ได้แล้วก็โยนขึ้นไปขัง ในห้องขัง บทเรียนนี้นะพอจะอยู่ในห้องขังซอยตอนแรกจะติดใจกันพออยู่ไปเดือนกว่าเนี่ยพวกเราก็เริ่มมาเคลียร์กันมาคุยกันขอโทษขอโพยกันจับไม้จับมือกันนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยบทเรียนชีวิตนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ อยู่ด้วยกัน ด้วยความที่ต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างเสียไม่ได้ต่างยอมไม่ได้สุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันเองกัดกันเอง อายคนพื้นที่ฮะคนพื้นที่เนี่ยเขานั่งหัวเราะ <laughs> ทะเลาะกันเองมาด้วยกันรถคันเดียวกันผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็กัดกันเองภาษาแบบนี้เลยและหลังจากนั้นเป็นไงฮะความสดความเก่งของเราที่เราทะเลาะกันจบที่ใครครับเจ้าหน้าที่ภาษาหยาบๆเลยเจ้าหน้าที่รับแดกหมดเลยฮะตีกันจนเดินไม่ได้ ตีกันยับแล้วคนหัวยอทำไงฮะยืนหัวเราะแค่นั้นเองฮะถูกขังซอยเจ็บช้ำน้ำใจทะเลาะกันมีเรื่องบาดหมางติดในใจแล้วก็ไปขังซอยทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะครับอ่ะพอเรื่องนี้มันเริ่มแล้ว ก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มแบบหมิ่นแค่ฝั่งธนแต่ตัวบุคคลยังไม่ได้คิดอะไรมากแต่เนี้ยผมก็ถูกส่งย้ายกลับมาที่วัยหนุ่มกลางอ่ะพอย้ายกลับมาที่วัยหนุ่มกลางเนี่ยผมไปลงแดน5นะลงแดน7จำแนกมาแดน5จากแดน5เนี่ยผมย้ายความผิดเข้ามาแดน4เข้ามาแดน4ปุ๊บเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยเนี่ยจุดที่ทำให้ผมเนี่ยเฮ้ย คือแบบรู้สึกไม่ชอบฝั่งธนไปเลยตอนนั้นนะคือย้ายมาแดน4ปุ๊บเนี่ย เราเริ่มจับใจความได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระนครกับฝั่งธนยังอยู่รวมกันนะ แต่มันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่ต่างคนต่างไม่ค่อยชอบกันนะครับแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเหมือนแค่บางคนอาจจะแหลมมากเกินไปจะเฟี้ยวเกินไปหรือจะปี๊ดปาดเกินไปเนี่ยก็ทำให้บ้านพระนครบ้านฝั่งธนเนี่ยยังอยู่ด้วยกันแต่ก็ยังมีแบบเหลื่อมๆล้ำๆล้ำๆเหลื่อมๆอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับพวกสารวัตรปุ้ยนะเต้บ้าบอยหมีอะไรอยู่ด้วยกันนะครับ แต่วันแรกที่ผมเดินเข้ามาแดน4นะครับเดินเข้ามาในแดน4แล้วผบ.แดนเรียกผมลงเนี่ย คนบ้านฝั่งธนคนแรกเนี่ยเดินลงมารับผมนะแต่ผมไม่ได้อยู่เขาเขาคือเพื่อนผมนะคือปิ๊กโอรส ปิ๊กโอรสเนี่ยผมเจอที่แดน2วัยหนุ่มก่อนผมย้ายระยองนะครับพอผมย้ายไประยองเสร็จผมเกเรแล้วผมกลับมาเนี่ยผมได้ข่าวว่าแดน2วัยหนุ่มเนี่ยบ้านชนกับบ้านฝั่งธนเนี่ยตีกันแล้วแตกปิ๊กโอรสเนี่ยย้ายมาอยู่แดน2นะฮะย้ายมาอยู่แดน4นะ พอผมลงมาเสร็จเนี่ยปิ๊กโอรสเดินลงมาเลยนะเดินลงมาบอกอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนแต่ตอนนั้นผมก็เลยแบบปฏิเสธปิ๊กไปเพราะว่ามันมีบ้านพระนครอยู่ใช่ไหมผมบอกผมมีเพื่อนอยู่พวกปุ้ยพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปอยู่กับเขาอ่ะ ก็เสร็จสับเนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่กับปิ๊กโอรส แต่ผมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งนะครับน้องคนนี้เป็นน้องผมสมัยก่อนเนี่ยคือน้องตัวนี้คือเป็นน้องแถวบ้านนะชื่อปุ้ยนะชื่อปุ้ยเด็กลาดพร้าว101เนี่ยเป็นน้องของผมเขานอนอยู่ในห้องเนี้ยจะมีอิ่งบางซื่อแล้วก็มีพี่บึมฝั่งธนนะ ผมปุ้ยเนี่ยก็เดินลงมาบอกให้บอกเจ้าที่ว่าไปนอนห้องนี้ห้องนี้ผมก็บอกตามเขาผมก็ถูกส่งขึ้นไปนะในคืนแรกเลยไปนอนห้องนี้นะครับ <coughs> ห้องนี้ก็จะมีปุ้ย มีพี่บึมฝั่งธนนะครับพี่บึมฝั่งธนแล้วก็มีอิ่งบางซื่อแล้วเราก็อยู่ห้องนี้นะครับแต่ด้วยผมเนี่ย เหมือนร้อนแรงเกินไปฮะมาพอย้ายมาเสร็จทำสดทำเก๋าฮะคือเหมือนเรารู้จักเพื่อนเราเพื่อนเราตึงอยู่แดนสี่พอเราขึ้นมาในห้องเนี่ยเราทำเป็นสดทำเป็นเก๋าเราไปนอนข้างปุ้ยนู่นนี่นั่นพูดจาเสียงดังก็เลยอาจจะทำให้พี่บึมหรือหลายๆคนในห้องนี้หมั่นไส้นะครับพอหมั่นไส้ พอเช้าลงมาเนี่ยเปิดขังลงมา6 โมงเนี่ยผมจำได้ลงมาเสร็จเนี่ยผมยังไม่ทันอาบน้ำเลยนะ ผมเดินอยู่ชั้นล่างนะครับเดินอยู่ชั้นล่าง ขณะที่ผมเดินหันหลังอยู่คนเดียวเนี่ยผมโดนเปิดเลยครับหมัดขวาหรือหมัดซ้ายไม่แน่ใจเข้าที่นี่เลยฮะ ปึ้งปึ้งเสร็จผมหันกลับมาโดนหมัด2อ่ะปึ้งแล้วโดนหมัด3ผมโดนทั้งหมด3หมัดนะพอผมหันมาเห็นหน้าปุ๊บเนี่ย ผมไม่ได้สวนสักนิดเดียวเลยนะเป็นพี่บึมเนี่ยพี่บึมฝั่งธนเนี่ย ชกผม3ที แล้วผมมองผ่านพี่บึมไปฮะผมเจอคนอีกประมาณ6คนเนี่ยยืนล้อมอยู่นะฮะ6คนคือเด็กฝั่งธนหนึ่งใน6คนนั้นคือก้าบ้านเป็ด ก้าบ้านเป็ดเนี่ยยืนอยู่พี่บึมเปิดผมก้าบ้านเป็ดยืนเป็นคนที่2ที่เหลืออีก6คนเนี่ยยืนล้อมอยู่แต่คน6คนนั้นจำไม่ได้แต่ก้าบ้านเป็ดเนี่ยเขาคุยกับผม พอพี่บึมต่อยผมเสร็จปุ๊บเนี่ย นกหวีดมันดังเหมือนกับเจ้าที่จับได้นะฮะตอนนั้นรองผบ.แดนเรียกมังเรียกพี่บึมไปก่อน นะครับแล้วก็ประกาศเรียกผมไป ช่วงที่ผมจะเดินผ่านก้าเนี่ยก้าพูดอย่างนี้ หลังเป็นเพื่อนแอลโอรสใช่ไหมผมยักหน้า เขาเนี่ยหลบให้ผมนะและผมก็เดินไปก้ากับผมไม่มีอะไรกันนะ แต่ตอนนั้นนะผมมารู้ทีหลังว่าก่อนหน้าผมเนี่ยแอลโอรสกับก้าเคยมีปัญหาอยู่บ้านเดียวกันแล้วทะเลาะกันหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่พอผมบอกว่า ไอ้เขาถามผมว่าผมเป็นเพื่อนแอลโอรสแม่บอกว่าใช่ฮะเขาเหยียบเลยนะทั้ง6คนเขาเนี่ยเหยียบ6คนก็เลยเหยียบตามเขาผมก็เดินไปหาเจ้าที่พี่บึมเนี่ยก็ย้ายนะครับก็ย้ายไปอยู่แดน5นะครับย้ายไปอยู่แดน5แต่ข่าวมันมาแบบนี้ฮะ เพราะตอนนั้นน่ะหัวเรือฝั่งธนแดน4เนี่ยก็คือต้นบางพัดต้นบางพัดเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะเพราะตอนนั้นลงไปต้นก็ตึงแล้วทุกคนก็ถามว่าจะเอายังไงจะแก้มันแก้อะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่บึมเนี่ยไปแล้วแต่จริงมันก็เหมือนกับเจอกันคนมันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วพี่บึมเนี่ยย้ายไปแดน5ละย้ายไปแดน5เสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งตรงข้ามแดน3เนี่ยเขาตีธงมานั่นคือจอนนะจอนมะพร้าวอ่อนจอนมะพร้าวอ่อนเนี่ยผมเจอแต่รอบที่แล้วที่อยู่แดน2เลยนะฮะแต่มาเจอรอบนี้เขาเป็นหัวเรือฝั่งธนเขาเป็นหัวเรือฝั่งธน และเหมือนข่าวบอกว่า ปุ้ยเด็กคนนี้ของผมเนี่ยตอนที่ผมไม่ได้อยู่ไปอยู่ระยองเนี่ย ปุ้ยเนี่ยเขาอยู่กับจอนเขาไปอยู่กับจอนนะครับเขาไปอยู่กับจอน เสร็จแล้วเนี่ยก็จอนก็ย้ายไปอยู่แดน3อะไรเงี้ยแล้วก็ฝากปุ้ยเนี่ยให้เด็กบ้านฝั่งธนดูแลแต่พอผมมาถึงเนี่ยผมก็พยายามเอาปุ้ยมาอยู่ด้วยเพราะเด็กแถวบ้านผมเด็กลาดพร้าวเหมือนกันใช่ไหมเอามาอยู่กับผมเขาบอกว่าจอนเนี่ยเป็นคนสั่งเป็นข่าวนะเขาบอกว่าจอนเนี่ยเป็นคนสั่งให้บ้านฝั่งธนเนี่ยเปิดผมเก็บยอดผมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็เลยมาสืบทราบนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าเป็นจอนสั่งมาให้เปิดผมแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะใช่อาจจะมีส่วนบ้างนะฮะมีส่วนบ้างในโลกของวัยหนุ่มแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นเพราะว่าผมไปปี๊ดปาร์ตมากไปด้วยแหละตอนที่อยู่ ในห้องเดียวกับพี่บึมอะคือไปสดเกินทำเป็นแบบเฟี้ยวฟ้าวฉันย้ายมาจากแดนความผิดฉันเก่าคุกฉันผ่านวัยหนุ่มมาหลายครั้งนะโดนเลยฮะทำเป็นซ่าลงไปโดนไป3หมัดเลยฮะแตกด้วยนะแตกเลือดออกนิดหน่อยนะคือหน้าผมบางมากเลยโดนไม่ได้โดนเป็นแตกโดนเป็นแตกอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยโดนไปพอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเริ่มผูกใจเจ็บกับบ้านฝั่งธนนะครับก็เลยเริ่มผูกใจเจ็บ แบบว่าเฮ้ยไม่อยากอยู่รวมกับบ้านฝั่งธนแล้วจ้องจะแยกมาเป็นบ้านพระนครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นแผลคาราคาซังกับกลุ่มอื่นด้วยกลุ่มอื่นก็คือบ้านพระนครกลุ่มอื่นนะอยู่ในสายบ้านเราแดนต่างๆเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกับบ้านฝั่งธนเริ่มแยกเพราะแผลมันเป็นอย่างเงี้ย เหมือนฝั่งธนกับพระนครทะเลาะกันเองเริ่มทะเลาะทะเลาะสุดท้ายเนี่ยมันก็มีแผลใหญ่ๆเกิดขึ้นอีกหลายแผลแต่ไม่ขอเล่าแล้วกันจนทำให้บ้านพระนครกับบ้านฝั่งธนเนี่ยแยกออกจากกันเลยแยกออกจากกันพอแยกออกจากกันในบ้านฝั่งธนก็จะไปผูกกับบ้านเขต7บ้านพระนครจะเริ่มรวมกับบ้านปทุมเริ่มรวมกับบ้านชลบุรีนะครับอยู่ด้วยกันนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยโอเคกับบ้านฝั่งธนในยุคที่ผมอยู่นะครับ ทั้งที่บ้านฝั่งธนหลายๆคนเนี่ยเคยผ่านศาลเด็กมาเป็นเพื่อนเราด้วยแต่พอมาอยู่ในระบบคุกที่มันแบ่งฝั่งอย่างชัดเจนเลยเนี่ย มันจำเป็นต้องเอาแถวบ้านฝั่งบ้านใครก็ฝั่งบ้านมันนะครับมันเลยมีคำศัพท์แบบบางทีไม่ใช่คำศัพท์เขาเลยมีวิถีของคนคุกด้วยกันเขาบอกว่าสมมติบ้านฝั่งธนคนนี้เป็นเพื่อนกับผมใช่ไหมเราสนิทกันนะแต่ว่าด้วยระบบการเป็นอยู่เนี่ยเราต้องอยู่ฝั่งใครฝั่งมันถ้าฝั่งบ้านคุณกับฝั่งบ้านผมเนี่ยทะเลาะกันคุณและผมเนี่ยต้องวิ่งฉี่กันไม่วิ่งเข้าหากันอะไรแบบเนี้ยมันก็ไปเลยเป็นระบบที่แบบอยู่เป็นบ้านนะครับ อยู่เป็นฝั่งแล้วก็ห้ำหั่นกัน เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเริ่มมีปัญหากับบ้านฝั่งธนเยอะแต่ว่าเพื่อนผมชื่อแอลโอรสเนี่ยเขาอยู่พิเศษธนนะผมก็เขียนจดหมายไปหาแอลนะบอกว่าแอล เดี๋ยวนี้ผมไม่ถูกกับบ้านฝั่งธนแล้วนะที่วัยหนุ่มอ่ะมีโจทย์กันเป็นอะไรกันมันเป็นเรื่องระหว่างฝั่งหรือระหว่างบ้านแอลเขาเขียนกลับมาดีมากนะเขียนบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนมันไม่เกี่ยว เราว่ากันเป็นบุคคลใช่ไหมหมายถึงว่าเราเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนคนไหนไม่ดีก็ว่าเป็นคนไม่ดีไปตามนั้นนะผมก็เลยบอกเขาว่าระบบของคุกวัยหนุ่มมันเปลี่ยนไปแล้วฝั่งธนมันทะเลาะกับบ้านพระนครไปแล้วมันจะคอยห้ำหั่นกันคอยตีกันคอยแข่งแย่งชิงดีกันจนสุดท้ายเนี่ยบ้านพระนครกับบ้านฝั่งธนเนี่ยก็ทะเลาะกันเปิดกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอย่างนี้เลยฮะผมบอกได้เลยนะในยุคของผมเนี่ย จนแบ่งแบบชัดเจนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยได้บทเรียนชีวิตตรงนี้แล้วจะบอกให้ฟังนะครับ โลกในเรือนจำเนี่ยคุณดูดิ เรื่องไม่ใช่เรื่องก็ทะเลาะกัน มันใช้ระบบการปกครองแบบป่าเถื่อนแบบเนี้ย เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวตี และใครที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยก็จะได้เป็นผู้นำเป็นสิ่งที่ให้คนหลายๆคนเนี่ยยอมรับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไปจบที่เจ้าหน้าที่ถูกเจ้าหน้าที่ตีถูกตัดชั้นถูกตัดบรรลด ถูกขังซอยอยู่อย่างลำบาก และมันเป็นแบบนี้นะเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยพอมีผลประโยชน์หรือมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มก้อนในแก๊งของเราเมื่อไหร่เนี่ย ผลประโยชน์ตัวเนี้ย มันทำให้เราแตกหักกัน ผลประโยชน์บางอย่างกับคำว่าบางทีในคุกเนี่ยคำว่าเสียไม่ได้ยอมไม่ได้ฉันเหนือกว่าเองเองแน่กว่าฉัน ถ้าคนลักษณะแบบนี้อยู่รวมกันนะครับ อยู่ไม่ได้ ยังไงก็ทะเลาะกันยังไงก็ตีกัน สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไม่เหลือใครนะครับพอบ้านฝั่งธนและบ้านพระนครทะเลาะกันเนี่ย พื้นที่ในการอยู่คุกต่างฝั่งก็อยู่น้อยลงอย่างเช่นจากบ้านพระนครเคยไปได้ทุกแดนก็ไม่กล้าไปแดนนี้บ้านฝั่งธนอยู่พอบ้านฝั่งธนเคยไปทุกแดนพอมาแดนนี้ก็ไม่กล้าไปกลัวบ้านพระนครพอเข้ามาปุ๊บต่างคนต่างก็จะจ้องจะทำร้ายกันนะครับและในคุกยุคของผมนะฮะ กระจอกมากฮะไม่มีหรอกครับเดียวเดียวไฟกันตัวตัวไม่มีฮะลุมทะเลาะวิวาทเนี่ยลุมอย่างเดียวลุมอย่างเดียวฮะงั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง ที่ละเอียดอ่อนมาก โลกในเรือนจำเนี่ยผมถึงบอกว่ากฎระเบียบของเรือนจำเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กฎมืดของคนคุกเนี่ยน่ากลัวมากนะครับงั้นวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยผมยังเข้าสถานพินิจยังเข้าเรือนจำอยู่ล่าสุดไปเข้าขังหญิงมานะครับอาจจะไม่มีการทะเลาะวิวาทตีกันแล้วแต่สภาพความเป็นอยู่ต่อให้มันจะสะอาดสักแค่ไหนมีอาหารการกินดีกว่าเมื่อเดิมดีกว่าเมื่อสมัยก่อน แต่คุณก็ขาดซึ่งอิสรภาพและปัจจุบันนี้คุกแน่นมากแน่นมากนะครับ หลายๆคนยิ่งอยู่เนี่ยยิ่งถดถอยสุขภาพจิตสุขภาพชีวิตเนี่ยถอยหลังลงถอยหลังลงถอยหลังลงนะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะฮะโลกในเรือนจำเนี่ยมีแต่ความป่าเถื่อนมีแต่การห้ำหั่นกันทะเลาะวิวาทกันไอสิ่งที่เล่าเนี่ยรู้ไหมผมผ่านชีวิตในคุกมาเนี่ยผมเห็นคนตายมาเยอะแล้วในคุกเนี่ย เห็นคน ถูกทำร้ายจนพิการก็มาเยอะแล้วบางคนตายแบบนอนๆอยู่เนี่ยโดนทุบเสียชีวิตเลยก็มีเราเห็นมาหมดแล้วนะครับในคุกส่วนใหญ่เนี่ยทะเลาะกันเนี่ยเขารอเราเผลอใจนะครับคุณเคยอยู่สภาพแบบนี้ไหมอยู่แบบหวาดระแวงตลอดเวลาหมดเลยแต่สีหน้าท่าทางเนี่ยแกล้งทำเป็นแข็งทำเป็นเก่งแต่ลึกๆในใจเนี่ยกลัว นะครับอันนี้คือเรื่องราวระหว่างบ้านฝั่งธนกับบ้านพระนครที่แตกหักกันทะเลาะกันในยุคสมัยหนึ่งของเรือนจำทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางเท่านั้นในยุคสมัยหนึ่งเท่านั้นเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังหวังว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยฟังแล้วจะเห็นภาพและอย่าเอาตัวเองเนี่ย ไปชิมไปทดสอบไปหาประสบการณ์ในคุกนะครับอย่างนั้นสำหรับผมถือว่าไร้สาระมากโอเคขอบคุณมากครับแล้วมาพบกับหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปว่าจะเล่าถึงอะไร ผมว่า ลงพี่โยวัดใหญ่ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดลงพี่โยนักกล้ามดีกว่านะครับมันแน่นอนติดตามครับ